สวัสดีค่ะเซลพี่ต้อยนะคะ ค่ะวันนี้เซลพี่ต้อยจะพามาดูเจ้ารถ MG4 คันนี้นะคะ ค่ะสวยไหมคะ สีฟ้าสวยถูกใจเลยค่ะค่ะ วันนี้นะคะจะนำเสนอ MG4 โปร โฟร์ ฟรีนะคะ โปรที่หนึ่งนะคะฟรีดาวน์นะคะส่วนโปรที่สองนะคะฟรีชุดแต่งนะคะ พร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้านะคะ โปรที่สามนะคะฟรีล้อแม็กไปเลยค่ะ ส่วนโปรสุดท้ายถูกใจคุณลูกค้าแน่ๆค่ะ โปรดีนะคะคือฟรีค่างวดหนึ่งงวดค่ะ เย้นะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจแคมเปญดีๆนะคะ สามารถติดต่อได้ได้เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สี่ หก สาม ห้า สาม หก นะคะ หรือติดต่อก็ได้ที่ช่อง YouTube นะคะ หญิงต้อยพาเพลินค่ะ สนใจนะคะก็คือติดต่อไปได้เลยค่ะ บ๊ายบาย